สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานอีที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีดีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่จะข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เราจะบอกข่าวดีทุกคนนะคะวันนี้เป็นข่าวดีคือเราเปิดดูดวง20ท่านเปิดรับดูดวง20ท่านนะคะเมื่อครบกำหนด20ท่านนะคะก็จะจบนั่นเองนะคะภายในเดือนกันยายนนี้นั่นเองเพราะว่าดวงแม่หมอเปิดแล้วนั่นเองนะคะตอนนี้เวลานี้เปิดรับดูดวง20คนเท่านั้นนะคะทุกคนคะมาค่ะและวันนี้ตอนนี้เราตั้งชื่อแรนดอมว่านะคะค่ำคืนนี้คุณคือผู้กล้าผู้เป็นนักรบที่ถูกยกระดับเรียบร้อยแล้วจากนะคะเบื้องบนนั่นเองนี่คือคุณคือผู้กล้าผู้เป็นนักรบที่ถูกยกระดับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนที่มองมาถึงคุณว่าคุณสมควรจะได้เป็นผู้กล้าเป็นนักรบที่ถูกยกระดับแล้วนั่นเองนะคะเพราะอะไรคะมาค่ะตอนนี้เวลานี้ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะคุณคือผู้กล้านักรบที่ถูกยกระดับจากเบื้องบนเพราะอะไรคะทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเบื้องบนถึงเลือกให้คุณเป็นผู้กล้าและถูกยกระดับด้านจิตวิญญาณด้านความสามารถด้านสภาพจิตใจทุกด้านนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่ค่ะเพราะอะไรคะเพราะความเก่งของคุณความ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหามากมายขนาดไหนเราตั้งชื่อแรนดอมนี้นะคะ ที่จริงอ่ะเราตั้งชื่อแรนดอมนี้ตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าเราไม่มีโอกาสทำสักทีนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเมื่อถึงเวลาเมื่อถึงจังหวะจะได้เปิดไพ่สำหรับของเขานั่นเองนะคะนี่แหละค่ะเขาถึงเรียกว่าจังหวะชีวิตเมื่อถึงเวลาเขาจะให้เราเปิดชื่อนั้นเองนั่นเองนะคะนี่คือคุณคือนักรบผู้กล้านะคะที่ถูกยกระดับเรียบร้อยแล้วด้วยความสามารถของคุณด้วยความเก่งความไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้อุปสรรคปัญหาจะมีไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังทุกคนมีปัญหาคุณเองก็เหมือนกันแต่อย่าลืมว่าถ้าคุณเจอ Knight of Swords ครั้งนี้เป็นความดีความโชคดีคุณเป็นคนฉลาด นะคะ ความฉลาดของคุณ ความเก่งของคุณ ความทะเยอทะยานของคุณ และความเป็นคนมีวินัยของคุณกำลังจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ของคุณ The Chariot นี่คือเป้าหมายสิ่งที่คุณวางไว้แล้ว คุณก็กำลังจะเดินทางไปหาเป้าหมาย สิ่งที่เบื้องบนส่งมาถึงคุณณตอนนี้เวลานี้ คุณเตรียมรับสิ่งดีที่จะเข้ามาในชีวิตด้วยความกล้าแกร่งของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานครอบครัวอะไรก็ตามแต่ นี่คือนะคะคำสั่งจากเบื้องบนที่ส่งตรงมาหาคุณสารตรงส่งตรงมาถึงคุณว่า คุณคือผู้กล้าที่ถูกยกระดับเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วการยกระดับครั้งนี้ ถ้าไม่มีใครเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณเบื้องบนพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ คุณคือนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นบนดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ หรือจากอดีตชาติที่คุณลงมาจุติในดินแดนสุวรรณแห่งนี้ก็ตามแต่นั่นเอง และตอนนี้เวลานี้ให้คุณมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่คุณจะได้รับเป็นสิ่งเรื่องราวดีๆ เพราะนี่คือคำสั่งจากเบื้องบนนั่นเอง และตอนนี้เวลานี้เบื้องบนอยากจะบอกอะไรมองเห็นอะไรในตัวคุณถึงมอบสิ่งนั้นให้กับตัวคุณค่ะมาค่ะ Oh my god คุณกำลังจะได้ตอนนี้เวลานี้ แม้คุณจะอยู่ในสถานการณ์ขาดแคลน ถามว่าขาดแคลนนี้คุณขาดแคลนไหมคะ คุณไม่ถึงกับขาดแคลน แต่คุณก็รู้สึกว่า เอ้ย มันเหลือเงินเท่านี้นะ คุณจะบริหารการจัดการเงินได้อย่างไร คุณรู้ คุณเข้าใจเป็นอย่างดี และคุณมีภาระหน้าที่ มีคนคอยที่คุณจะต้องดูแลนะคะ ช่วยเหลือเขาเหมือนคุณมีลูก คุณมีห่วงที่จะคอยดูแลเขา คอย support เขา คุณจะเป็นอะไรไม่ได้ นี่แหละค่ะ คุณเป็นคนที่ห่วงคนอื่น เป็นคนที่ support คนอื่นเสมอ ความดีการกระทำของคุณ คุณได้เรียนรู้ คุณได้เข้าใจ นี่แหละค่ะ ความพยายามของคุณในสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนมองเห็นว่าคุณมีความทะเยอทะยาน แม้ว่าสถานการณ์การเงินของคุณจะมีความฝืดเคืองมากขนาดไหน แต่คุณก็ไม่ยอมแพ้โชคชะตา เพราะคุณรู้ว่าคนข้างๆคุณจะต้องกินอิ่มกินเต็มนั่นเองต่อค่ะ Oh my god 10 ดาบ มันจบแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ สิ้นสุดฤดูกาลแห่งความเจ็บปวด การเจ็บปวดครั้งนี้คุณได้เรียนรู้นะคะ อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาแบบถาโถมชีวิตของคุณนะคะ มันสิ้นสุดความเจ็บปวดเสียที เจ็บปวดครั้งนี้มันอาจจะเจ็บปวดทั้งด้านร่างกายและจิตใจ แต่ให้คุณรู้ว่านะคะ เมื่อคุณก้าวไปสู่จุดยิ่งใหญ่ในชีวิต คุณจะกลับมาขอบคุณจุดจุดนี้ แต่นี่คือ Ten of Swords มันจบลงแล้วค่ะ อุปสรรคปัญหาบางคนกำลังจะจบลง หรือถ้าคุณมาดูค่ำคืนนี้ นักรบทุกคนจะต้องมีบาดแผล สิ่งที่เบื้องบนมาสื่อ แล้วคุณก็เป็นนักรบที่มีบาดแผล บาดแผลครั้งนี้จะเป็นครูสอนให้คุณได้มีความแข็งแกร่งมากกว่าใครๆนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ The Hermit นี่คือความจริงที่คุณกำลังจะได้รับ ครูรุครูบาอาจารย์เบื้องบนส่งนะคะ วิชาตำราเรียนวิชาเอกสำหรับชีวิตของคุณไม่มีใครมาสอนคุณได้ นอกจากตัวของคุณเองเมื่อคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว สิ่งที่จะบังเกิดขึ้นกับคุณ คุณเตรียมรับได้เลยค่ะ เพราะว่า Hermit คุณเป็นคนที่เข้าใจเรื่องราวในชีวิตคุณที่เกิดขึ้นแต่ละวันแต่ละเรื่องแล้วคุณก็ได้ตระหนักนะคะ ได้ตกตะกอนความคิดได้ตกตะกอนชีวิตของคุณแล้วว่าทุกคนเขาก็เจอแล้วคุณเจอขนาดนี้ คุณยังยืนหยัดได้ลุกขึ้นมาได้ คุณก็คือผู้กล้าที่จะเป็นนักรบที่เบื้องบนเลือกคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราบอกแล้วไงคะ นี่คือบททดสอบในชีวิตของคุณ ที่คุณเจอในขณะนี้ คุณเจอบททดสอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบน ว่าคุณจะมีความต้านทานต่อแรงลม ต่อพายุฝนนะคะ หรือคลื่นนะคะ สึนามิ มรสุมชีวิตไหม และที่สุดคุณก็ได้คำตอบนะคะ มันกำลังจบลง The Death ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น สิ่งใหม่ๆนะคะ เหมือนการเกิดใหม่ในชีวิตคุณแต่อยู่ในร่างเดิม ให้คุณได้ตระหนัก ให้คุณได้เข้าใจสิ่งรอบข้างของคุณนั่นเองนะคะ The Death คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย โยกย้ายครั้งนี้คุณได้ตกตะกอนความคิดของคุณ คุณเป็นคนเดียวนะคะ คุณเป็นคนกล้านั่นเองนะคะ คุณได้ตกตะกอนชีวิตของคุณแล้ว และตอนนี้เวลานี้นะคะ เบื้องบนมองคุณและกำลังนะคะ มองสิ่งที่คุณเจอณตอนนี้กำลังจะเจออะไรอีกคะ คุณได้เดินออกจากอุปสรรคปัญหาแล้วค่ะ นี่คือนะคะ The Moon ค่ำคืนนี้นะคะ ค่ำคืนสีเลือดนี้ Eight of Cups ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณได้ไต่ตอง คุณได้ใคร่ครวญสิ่งที่คุณเจอเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณก็ตัดสินปัญหาในเรื่องนั้น ถามว่าตรงนั้นนะคะ ตรงนี้คุณรักไหม คุณรัก แต่คุณอยากประสบความสำเร็จ คุณอยากก้าวหน้า และการที่คุณอยากประสบความสำเร็จ คุณอยากก้าวหน้านะคะ แต่ด้วยความไม่ระมัดระวังของคุณ มันเลยทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุในชีวิต อุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นมรสุมลูกใหญ่ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ เป็นวิชาความรู้ของคุณ และตอนนี้คุณกำลังได้เดินออกมาเพื่อก้าวสู่ชีวิตใหม่ที่มั่นคงและยั่งยืนของคุณนั่นเองนะคะ และตอนนี้เวลานี้คุณได้เป็นนักรบผู้กล้า นักรบที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีอะไรต้านได้นั่นเอง ตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณและมอบสิ่งใดให้กับคุณเมื่อคุณตกตะกอนชีวิตเข้าใจชีวิตและลุกขึ้นยืนแบบผู้กล้าแกร่งนั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้เวลานี้คุณได้ตกตะกอนความคิด คุณได้เข้าใจนะคะ ตกผลึกความคิดในชีวิตคุณแล้ว ถ้าเป็นผู้หญิงนะ เราบอกเลยว่า คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ support คนอื่น จนตัวเองแทบจะเอาตัวไม่รอดนะคะ นี่แหละค่ะ ความดีของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ คุณเป็นคนช่วยเหลือ support พี่น้องญาติวงศ์ตระกูล ใครมาขอความช่วยเหลือของคุณ คุณก็ให้เสมอ และตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่คุณได้เข้าใจแล้วว่าบางสิ่งบางอย่างคุณก็ต้องปล่อยวางนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามชะตากรรมของใครของมัน คุณไม่สามารถลิขิตชะตากรรมของคนอื่นได้ แต่คุณสามารถลิขิตชะตากรรมเส้นทางชีวิตของคุณได้นั่นเองนะคะ นี่คือ The High Priestess ตอนนี้เวลานี้คุณได้สะสมความรู้และประสบการณ์นะคะ สิ่งที่คุณเจอมามันให้คุณได้แข็งแกร่งทั้งร่างกายทั้งจิตใจ แม้คุณจะเป็นคนสวยงามขนาดไหน แม้คุณจะมีความรู้ภูมิฐาน เขาเรียกว่านะคะ ศิษย์ยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง นั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ นักรบยังมีบาดแผลนะคะ ไม่รู้ว่าเราพูดสุภาษิตถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าผิดก็บอกด้วยนั่นเองนะคะ และตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณก็คือให้คุณโฟกัสในตัวตนของคุณไม่ต้องไปโฟกัสบุคคลภายนอกนั่นเองรักตัวเองเข้าใจตัวเองนะคะ และที่ท่านอยากจะบอกคุณคืออะไรอีกคะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 เมื่อคุณได้เข้าใจ คุณได้ตกผลึกชีวิตของคุณแล้ว โอกาสใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนี่คืออะไรคะ Six of Swords คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ เพราะความแข็งแกร่งของคุณ แม้คุณจะมีบาดแผลหนักขนาดไหน แต่คุณก็ยังมีคนเบื้องหลังที่คุณจะต้องพาเขาไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ให้ได้ และนี่คือความสำเร็จของคุณค่ะ คุณกำลังก้าวเดินออกมา ก้าวเดินออกมาจากความอ่อม จากความยม จากสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ แม้ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ให้คุณรักตัวเอง และขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ และนี่คืออะไรคะ ซิกซิก นะคะ ความสุขของคุณจะกลับมาหาคุณอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่คือบ้านหลังใหม่ของคุณ เป็นบ้านที่สดใส คุณเห็นไหมคะ ตอบโจทย์ไหม นี่คือคุณหาโอกาสใหม่บ้านหลังใหม่สำหรับคุณ หมายถึงบ้านหลังใหม่ในครั้งนี้ ชีวิตใหม่ของคุณ คุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ความสุขใหม่ๆ บางคนจะได้บ้านหลังใหม่ บางคนจะได้กลับไปยังสถานที่เดิมๆที่ทำให้คุณมีความรู้สึกแบบมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม บางคนจะได้เจอนะคะ ได้เจอรักครั้งใหม่เป็นรักต่างวัยนั่นเอง นี่คือบางคนนะคะ ลูกหนี้นะคะ จะเอาเงินมาให้คุณนั่นเองนะคะ แต่คุณต้องมีความหนักแน่นนะคะ หนักแน่นเพราะอะไรคะ ถ้านะคะ แฟนเก่ากลับมาหาคนบางคนนะคะ แฟนเก่าอาจจะคิดถึงอาจจะกลับมาหาคุณ ถ้าคุณหลงป่าแล้วคุณไปเจอต้นไม้เดิม แสดงว่าคุณหลงป่าแล้วค่ะ เมื่อคุณเดินออกจากป่าแล้วคุณเดินกลับไปหาป่า แสดงว่านั่นคุณหลงป่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณเดินออกมาข้างหน้าแล้ว คุณอย่าเดินกลับไปต้นไม้ต้นเดิม เพราะหมายถึงว่าคุณกำลังหลงป่าอยู่นั่นเอง และตอนนี้เวลานี้ชีวิตความสุขใหม่ๆของคุณกำลังเกิดขึ้น บ้านหลังใหม่ โอกาสใหม่ ชีวิตใหม่ เตรียมรับความสุข เพราะคุณถูกยกระดับให้เป็นผู้กล้าได้รับสิทธินี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงตอนนี้เวลานี้ที่จริงประตูไลออนเกตของคุณเปิดตั้งนานแล้ว มันกำลังเปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆ และที่สำคัญเดือนกันยายนนี้นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ระมัดระวัง ระมัดระวังเรื่องนะคะ อุบัติเหตุ เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงจิตดวงวิญญาณเขาเรียกว่าภูตผีจำนวนมากเยอะนั่นเองนะคะ เป็นมีภูตผีเหล่าวิญญาณเยอะ เพราะฉะนั้นออกมาเล่ร่อนเยอะของเดือนกันยานะคะ แล้วประตูไลออนเกตของคุณได้เปิดเรียบร้อย ราชสีห์คุณมีความหนักแน่นนะคะ ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดู ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในรูปมนุษย์ หรือว่าผู้ใหญ่นะคะ เบื้องบนก็ให้ความรักความเอ็นดูคุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ มีความทะเยอทะยาน และมีความใฝ่รู้ ใฝ่รู้ ใฝ่ดีด้วยนั่นเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองและครอบครัวประสบความสำเร็จ สเต็งครั้งนี้หมายถึงความสุขความยิ่งใหญ่เหมือนราชสีห์ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไปนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือเซเว่นนะคะ Seven of Wands ชีวิตของคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ เริ่มต้นใหม่นี้เป็นการเริ่มต้นที่ท้าทาย ถ้าคุณมีงานประจำอยู่ คุณอาจจะมีงานใหม่เข้ามาให้คุณรับเลย แม้ว่างานนั้นคุณจะไม่เคยลงมือทำก็ตาม นี่คือสิ่งใหม่ที่คุณจะได้รับตำแหน่งโอกาสใหม่ๆในด้านการงานของคุณ คุณอยากเป็นผู้กล้า คุณก็ได้เป็นผู้กล้า แล้วไฉนเลยคุณจะไม่ได้รับโอกาสนี้ เลือกเอาว่าคุณจะเป็นเงาใครบางคนหรือคุณจะให้คนอื่นปรบมือให้คุณ แล้วตอนนี้เวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนท่านกำลังจะมาบอกคุณและมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ และท่านอยากจะมอบอะไร อยากจะบอกอะไรให้คุณได้รู้คะ เมื่อคุณได้รู้ว่าคุณจะได้มีงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ครั้งใหม่เข้ามาในชีวิตคุณ ท่านบอกว่าให้คุณตั้งรับแล้วก็รับงานนั้นห้ามปฏิเสธงานนั้นหลอกต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ความสุขในชีวิตบางคนจะได้เจอรักครั้งใหม่ บางคนรักตัวเองไปแล้วเข้าใจตัวเองไปแล้ว ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณไม่ได้ไขว่คว้าหาความรักนะคะ แต่คุณโฟกัสในเรื่องความสุขในปัจจุบันของคุณ คุณผู้ชายและคุณผู้หญิง ถ้าคุณจะไปศึกษาเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่าศึกษาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คู่รักของคุณครอบครัวของคุณก็ให้การสนับสนุน เจ้านายของคุณก็ให้การสนับสนุน ไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไร คุณรักตัวเองเป็นแล้วนั่นเองนะคะ เมื่อคุณรักตัวเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มอบสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้นะคะ เบื้องบนอยากจะมอบอะไรให้คุณได้ศึกษาได้เรียนรู้อีกค่ะ ความเจ็บปวดนะคะ อย่าวิตกกังวลในสิ่งที่จะเกิดขึ้น ความวิตกกังวลเรื่องอะไรคะ เรื่องที่คุณบางคนนะคะทำงานอยู่ในหน้าที่นี้นานเกินไป แล้วมีการปรับเลื่อนย้าย คุณก็ไม่อยากออกจากตำแหน่งนี้ เพราะว่าเมื่อไปรับตำแหน่งใหม่ คุณก็มีความวิตกกังวลว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณนะ คุณคิดไปก่อนเหมือนคุณใส่เสื้อหนาวในหน้าฝนนั่นเองนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวล เพราะตอนนี้ถ้าคุณวิตกกังวลอะไรให้คุณนั่งตัวตรงหรือยืนตัวตรง อกผายไหล่ผึ่งแล้วก็บอกว่าคุณสมควรที่จะได้รับตำแหน่งงานนี้ ไม่มีอะไรต้านทานได้ เพราะตอนนี้เวลานี้คุณไม่มีคู่แข่งนอกจากตัวคุณเองจะกลัวตัวกลัวใจของตัวเองเท่านั้น คู่แข่งที่ร้ายกาจที่สุดคือตัวคุณและใจของคุณ นี่คือสิ่งที่เบื้องบนมาสื่อกับคุณต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 เห็นไหม เราบอกแล้วว่าท่านบอกว่าไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวเท่ากับจิตใจคุณ คนอื่นก็ไม่น่ากลัวเท่าความรู้สึกเท่ากับจิตใจและสมองที่มีสองอย่างเปรียบเทียบกันว่ากลัวหรือกล้านั่นเอง แล้วตอนนี้เวลานี้นะคะ สิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณคือความสุขเส้นทางลัดในชีวิต คุณปรารถนาเงิน คุณปรารถนาความสุข คุณจะได้เฉลิมฉลอง ถ้าคุณอยากแต่งงาน คุณจะได้เจอคู่รักที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ลูกของคุณจะเป็นเด็กดีนั่นเองนะคะ และถ้า คุณปรารถนาสิ่งใด ณ ตอนนี้เวลานี้เตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะ เพราะคุณเลือกเกิดมาในโลกมนุษย์นี้ไม่ว่าคุณจะเกิดดินแดนไหนก็ตาม คุณมีบางสิ่งบางอย่าง มีหน้าที่ที่จะต้องมาแก้ไขสถานการณ์ณตรงนั้นนั่นเองนะคะ สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องรับผิดชอบ เป็นองค์การแห่งเบื้องบนที่ส่งคุณลงมา และคุณก็เลือกและคุณก็เต็มใจที่จะรับใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้นั่นเองค่ะต่อค่ะ มันจบแล้วค่ะ ไฟระวังนะคะ สถานการณ์ครั้งนี้ Five of Swords Five of Swords ครั้งนี้คือคุณได้เรียนรู้คุณได้เข้าใจ คุณเป็นผู้มาแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง สถานการณ์อาจจะเป็นสถานการณ์ในเรื่องการงาน การงานของคุณที่เคยเจออุปสรรคปัญหา คุณถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วคุณก็ได้เรียนรู้แล้วว่า ใครที่เข้ามาหาคุณณช่วงเวลาที่คุณตกต่ำใครเดินออกจากคุณไปณช่วงเวลาที่คุณไม่เหลืออะไรเลย นั่นเองนะคะ นี่คือข้อเท็จจริง เมื่อคุณได้รู้ได้ตระหนักในสิ่งนี้แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้บอกคุณต่อว่าอะไรคะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ บางคนตกงาน บางคนได้ออกจากงาน บางคนแทบไม่เหลืออะไรเลย แต่สุดท้ายชีวิตใหม่เมื่อคุณมีความหนักแน่นมากพอ คุณเป็นนักรบผู้กล้าที่เดินทางมาจากเบื้องบน ไม่ได้เดินทางมาจากเบื้องล่าง คุณเลือกที่จะมาเกิดมาเรียนรู้ความเจ็บความปวดความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่าง และนี่คือเบื้องบนส่งตรงมาถึงคุณ มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ตอนนี้คุณได้งานใหม่แน่นอนค่ะ เพราะคุณหมด passion กับเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณอยากได้งานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ แต่ถ้าคุณอยากมีรักครั้งใหม่ คุณก็จะได้รักครั้งใหม่ รักครั้งนี้จะเป็นรักที่มั่นคง และยั่งยืนนั่นเอง เพราะคุณได้เรียนรู้ชีวิตที่เวลาคุณอยู่ในช่วงตกต่ำ เวลาคุณไม่ได้อยู่ในช่วงตกต่ำ คุณจะไม่รู้นิสัยคนคนนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในช่วงเวลาที่ตกต่ำ คุณจะรู้นะคะ นิสัยของคนคนนั้นอย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่ท่านมาบอกคุณและตอนนี้เวลานี้ท่านอยากจะมอบ ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ความสุขความรักสิ่งที่คุณจะได้รับณช่วงเวลานี้ภายในเดือนกันยายนนี้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป ได้หลุดพ้นออกจากเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเรื่องอะไรอีกคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนไปเมื่อคุณได้เข้าใจตระหนักชีวิตบัลลังก์ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าทรัพย์สินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง คุณจะได้นั่งบัลลังก์ต่างทองความยิ่งใหญ่ราชาโชคโฉลกเฉลานี่ค่ะดวงราชาโชคใครได้ดวงราชาโชคเหมือนตอนนี้นะคะที่ลุงหนูอยู่ในช่วงราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าแล้วทำไมเราถึงตั้งชื่อคลิปนี้ณช่วงเวลานี้รู้ไหมคะเพราะวันนี้เป็นวันอังคารดาวแห่งนักรบกำลังเจริญรุ่งเรืองดาวแห่งดาวตำรวจการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้และนี่คือชื่อเสียงของคุณเงินทองธุรกิจของคุณ จะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งเตรียมตัวมันจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน3วันนี้เพราะมันจะเกิดขึ้นเร็วมากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เงินทองธุรกิจของคุณ จะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วมีคู่แล้ว สามีของคุณก็จะนำโชคลาภเงินทองเข้าสู่ชีวิตคุณนับจากนี้เป็นต้นไปหมั่นทำความดีแล้วก็เข้าใจศึกษาเรียนรู้คุณเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างคุณคือนักรบผู้ยิ่งใหญ่แล้วโฟกัสที่เป้าหมายไม่ใช่ว่าคุณมีสถานะดีแล้วคุณจะมีแค่นี้คุณจะต้องเติมเงินเข้ากับกระเป๋าบัญชีตัวเองตลอดเวลาอย่าให้มันพร่องนั่นเองนะคะนี่คือความลับที่ท่านจะมอบให้คุณความสุขที่ท่านจะมอบให้คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเตรียมนั่งบัลลังก์ต่างทองนี่คือชีวิตใหม่คุณเห็นไหมคะในแก้วใบนี้คือความสำเร็จในออฟคัพถ้าคุณปรารถนาจะมีความรักถ้าผู้หญิงคุณจะได้ผู้ชายมาอุปถัมภ์คุณเป็นผู้ชายที่มีอายุนะคะมีความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ แล้วเขาเป็นคนผู้ชายใจดีไม่เจ้าชู้มีฐานะการงานที่มั่นคงแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายตอนนี้เวลานี้จะมีโอกาสใหม่ๆมีคนมามอบโอกาสทางด้านการงานการเงินความสุขให้กับคุณนั่นเองนะคะนี่คือ Knight of Cups การเดินทางของคุณในครั้งนี้เป็นการเดินทางที่มาพร้อมกับความสุขความเจ็บปวดได้จบสิ้นแล้วแล้วให้คุณเรียนรู้ความเจ็บปวดแล้วให้เขาเป็นครูอย่าทิ้งตำราไปคุณอาจจะทิ้งตำราในวิชาเรียนในปัจจุบันของคุณได้แต่คุณอย่าทิ้งตำราชีวิตของคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโลกใบใหม่ของคุณกำลังเกิดขึ้นแล้วนี่คือ Two of วอนบางคนจะได้งานสองงาน จะได้ทำงานสองงาน บางคนจะได้จับธุรกิจใหม่ๆ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจออนไลน์ เป็นโลกใบใหม่ เป็นสิ่งใหม่ๆ เป็นอาคารปลูกสร้างหรืออะไรก็ตามแต่ความสุขครั้งใหม่โลกใบใหม่ของคุณกำลังเกิดขึ้นแล้ว นั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้การผลัดเปลี่ยนชีวิตของคุณกำลังจะผลัดเปลี่ยน ถ้าให้คุณโหลคุณแต่ที่จริงอะนะคะ แล้วคุณจะต้องโฟกัสในสิ่งที่คุณทำอยู่นั่นเอง ไม่ใช่ว่าไพ่ออกมาดีแล้วคุณไม่ได้โฟกัส ไม่ได้ลงมือทำ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อายุมากๆ ลูกชายคุณลูกสาวคุณจะนำพาธุรกิจการงานก้าวไปสู่ยุคศรีวิไลนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะได้ครูบาอาจารย์วิชาตำราเอก ไฮโลแฟน คุณจะได้ครูบาอาจารย์ที่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณ สิ่งที่คุณปรารถนา การเรียนรู้ สิ่งที่คุณเจ็บปวดมานะคะ 5 ดาบแล้วก็ โทษที 5 ดาบแล้วก็ 3 ดาบนะคะ แล้วก็ 10 ดาบแล้วก็ 5 เหรียญนะคะ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวดทั้งนี้ มันเป็นยาวิเศษ สิ่งที่เบื้องบนส่งตรงมาถึงคุณนี่ค่ะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้คุณแล้วตอนนี้เวลานี้แล้วคุณจะได้ตำราวิชาเอกที่ไม่มีใครได้นอกจากตัวคุณที่จะเรียนรู้และอยู่ดีๆตำรานั้นจะมาสู่คุณโดยอัตโนมัติอยู่ดีๆมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างส่งตรงมาถึงคุณนั่นเองนะคะตำรานี้คือตำราวิชาชีวิตให้คุณได้ศึกษาเรียนรู้ตลอดไปและเบื้องบนส่งตรงมาให้กับคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันอาจจะไม่ทันใจคุณให้คุณรู้จักเย็นให้พอรอให้เป็นนะคะ บางคนนะ บางคนเท่านั้นแต่บางคนถ้ามีคลื่นพลังงานดีๆ คุณก็จะได้เร็วนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านบอกว่าให้คุณตระหนักให้เข้าใจให้อยู่กับปัจจุบันนั่นเองนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือจังหวะชีวิตเหมือนคลิปนี้ที่จริงคลิปนี้เราจะตั้งชื่อนี้แล้วเราจะเปิดมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วเลยเราก็ไม่ได้เปิดสักทีมันเป็นจังหวะชีวิตนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นให้คุณเรียนรู้ตระหนักเข้าใจในสิ่งที่ไพ่สื่อแล้วลงมือทำเย็นให้พอรอให้เป็นเมื่อคุณรอเป็นสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรจะมาในเวลาที่เหมาะสมนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะได้เหมือนคุณจะได้เจอครูครูบาอาจารย์ได้ตำราวิชาเอกแล้วได้เงินจาก5เหรียญคุณจะไม่มีคำว่า5เหรียญอีกต่อไป เพราะคุณคือราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าทรัพย์สินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองแล้วนะคะ นี่คือ6เหรียญ เป็น6เหรียญที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยคุณเป็นราชา คุณจะได้เงินลับๆเราบอกเลยว่าคุณจะได้เงินลับๆค่ะ เงินลับๆครั้งนี้เป็นเงินบริสุทธิ์ เงินจากผู้ใหญ่ แต่เราไม่ใช่เงินเดือน ไม่ใช่เงินที่เป็นรายได้ค่าในหน้า แต่คุณจะได้เงินลับๆ เงินลับนี้จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จ แต่เป็นเงินที่ยิ่งใหญ่สามารถสร้างธุรกิจองค์กรใหม่ของคุณได้ แล้วถ้าคุณมีเงินแล้วบางคน คุณก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นบริจาค แต่ถ้าคุณจะเสียเงิน นะคะ ให้คุณไปทำบุญสัก5บาท9บาทก็ได้ เพื่อนะคะ เพราะว่า6เหรียญมันมีทั้ง2อย่างก็คือได้เงินและเสียเงิน ถ้าคุณไม่อยากเสียเงิน ก็ขอให้คุณเอาเงินไปหยอดเหรียญหรืออะไรก็ได้5บาท10บาท เพื่อแก้เคล็ดแล้วคุณจะได้เงินนั้นมามากกว่าที่คุณเสียไปนั่นเอง และนี่คือสิ่งที่นะคะ เบื้องบนประทานให้คุณ คุณคือผู้ชนะ คุณคือนักรบที่ถูกยกระดับ คุณเห็นไหมคะ ตั้งแต่ใบแรกแล้วออกมาโคตรตรงโจทย์เลย แล้วความสำเร็จของคุณกำลังเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีที่คุณเข้ามาดู แล้วมันจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างช้า 5 วัน อย่างเร็ว 3 วันนั่นเองนะคะ ทุกคน หรือไม่เกิน 1 อาทิตย์นั่นเอง ตอนนี้เวลานี้นะคะ เบื้องบนส่งมาให้คุณเรียบร้อยแล้ว จงรับคำสั่งจากเบื้องบน แล้วสิ่งนี้จะเป็นของคุณโดยอัตโนมัตินั่นเอง วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ